เนี่ยจ้ะพี่น้องมีอันโอ้ยหลายอย่างหลายแนว เนี่ยเนื้อมีมันมี โอ้ยผักเยอะแยะพี่น้อง มากินนำกันจ้าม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 ากินนำกันพี่น้องแซบแซบเบอร์ดีแซบสวัสดีจ้าพี่น้อง
Do you want to see this cheese?
มื้อนี้เมนูอาหารฝรั่งพี่น้องแม่ย่ามาก็ต้องให้เฮ็ดอันอาหารฝรั่งให้กินจ้า เป็นอัน Sunday dinner มื้อนี้เนี่ย หมู โอ้เนื้อเว้าผิดกำลังเฮ็ดจ้าพี่น้อง
No. Look, pal. Cheese sauce. Huh? Cheese sauce.
เนี่ยเพิ่นกำลังเฮ็ดชีสซอสน่ากินบ่พี่น้องกำลังหอมห่วยเลยตอนนี้อุ้ยหิวข้าวอืมโอ้ยเนื้อแหมอยากเด้หอมห่วยห่วยอันนี้อีหยังน้อนี่ อ๋อ อันนี้ มันพี่น้องมัน potato เพิ่นว่ามีหยังอีก เดี๋ยวรอเบิ่งผัก เสร็จแล้วพี่น้อง Sunday dinner จ้า จากจากย่านี่ย่าเฮ็ดให้กินพี่น้องเนี่ย มีซอสอัน ซอสสีขาว ซอสเกรวีซอสอีหยังบุ เอิ้นบ่ถูกเพราะว่าบ่ค่อยได้กินดอกพี่น้องก็สิมีอยู่ประมาณแค่นี้จ้ะเนี่ยจ้ะพี่น้องมีอันโอ้ยหลายอย่างหลายแนว เนี่ยเนื้อมีมันมี โอ้ยผักเยอะแยะพี่น้อง มากินนำกันจ้าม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 ากินนำกันพี่น้องแซบแซบเบอร์ดีแซบมาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกัน กินอาหารฝรั่งเด้อมื้อนี้เพียน่ากินบ่กินข้างนอกนอกบ้านไปอันขึ้นเขามาแล้วหิวข้าวกินอาหารฝรั่งนี่สิอยู่ท้องอีกบ่เนาะพี่น้องจานบักใหญ่เลย คิดว่าสิกินหมดบ่เนี่ยหมดคือเก่าพี่น้องแซ่บมันโดนกินเที่ยมันเพิ่นบ่มากก็บ่ได้กินเด้เนี่ยกินหลังบ้าน อากาศดี กินเร็วน้ำมือนี่ คือหั่นยากแต่เนื้อ
Meat's not the best, but the sausage is all right. Actually, they both aren't bad for the um, because they weren't very nice potatoes.
ไปตากแดดมา เขาผิวแดง ยายผิวดำ ดำไปทั้งโตเลย แดดแห้งพี่น้อง ไปขึ้นเขา
Louis?
อืม อร่อย อร่อยมากๆเลย I think I can finish for sure.
You can't, you can.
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 ยาถามว่ากินหมดบ่ที่เหลือว่าซั่นเนาะหิวข้าวกินแล้วเดี๋ยวก็ไปหาแนวกินอีกบ่เกินชั่วโมงหนึ่ง Green bean and bean เห็นไหมมีผักมีมันบดมันต้มมันย่างหลายแนวพี่น้องเฮ็ดอาหารแซ่บแซ่บบ่แซ่บหลายโอเคนะจ๊ะพี่น้องบ่อยากอืมถ่ายโดนปานนั้นดอกผู้ปัญญาบ่กล้าเว้าบ่กล้าคุยแล้วซั่นก็ได้ก็ขอโตไป อันขอโตส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็โดนโดนบ่ได้ดอก แค่กินโชว์ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องอันนี้ซื่อๆเนาะเนาะจ้ะโอเคเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ยายขอโตไปก่อนนะจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
yeah.
<laughs>